สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่นำมาประยุกต์ค่ะ เพื่อให้เกิดประโยชน์กับมนุษย์ของเราอย่างสูงสุดในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวงการอุตสาหกรรมอาหารค่ะ ทางด้านสิ่งแวดล้อม แม้กระทั่งนะคะทางด้านของการแพทย์ รวมไปถึงทางด้านของการเกษตรค่ะ ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีชีวภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันสำหรับเรื่องราวนะคะของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรนั้น มีที่มาที่ไปอย่างไรรวมถึงเมื่อเรานำมาใช้ในภาคการเกษตรในประเทศของเราแล้ว เกิดประโยชน์อย่างไรกันบ้าง ติดตามได้ในช่วงนี้นะคะกับ Most INSIDE ค่ะ เทคโนโลยีชีวภาพนะคะที่นำมาใช้ในด้านการเกษตรเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดความหลากหลายหลายรูปแบบขึ้นมามากเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีชีวภาพกันให้มากยิ่งขึ้นดีกว่าค่ะ สำหรับเรื่องราวของเทคโนโลยีชีวภาพนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือการใช้เทคนิคนะคะรวมถึงกระบวนการต่างๆค่ะในการนำเอาสิ่งมีชีวิตนะคะชิ้นส่วนของสิ่งมีชีวิตค่ะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆของสิ่งมีชีวิตนำเข้ามาประยุกต์ใช้นะคะอย่างที่ได้เรียนกับคุณผู้ชมไปค่ะว่าการนำเอามาประยุกต์นี้นะคะสร้างประโยชน์อย่างมหาศาลกับมนุษย์ของเราหลายๆด้านเลยทีเดียวค่ะสำหรับเอ่อเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพนะคะที่เกี่ยวกับการประยุกต์นะคะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สาขาไหนบ้างนะคะคุณผู้ชมครอบคลุมทุกด้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นด้านจุลชีววิทยานะคะ ด้านชีวภาพนะคะด้านพันธุศาสตร์ด้านเกษตรศาสตร์นะคะด้านการแพทย์รวมกระทั่งนะคะด้านวิศวกรรมศาสตร์ค่ะก็เกี่ยวข้องด้วยเช่นเดียวกันสำหรับในบ้านเรานะคะประเทศไทยของเรานี้ค่ะถือว่ามีการนำเอาเทคโนโลยีชีวภาพมาใช้กันอย่างยาวนานแล้วนะคะจริงๆแล้วคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงหรือว่ามองข้ามกันไปเลยค่ะเพราะว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ที่เรายังไม่เริ่มติดต่อกับประเทศใหญ่ๆนะคะในในภูมิภาคตะวันตกเลยซะด้วยซ้ำนะคะสำหรับเทคโนโลยีชีวภาพที่ได้มีการนำมาใช้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็อย่างเช่นเรื่องของการทำน้ำปลาค่ะคุณผู้ชมการหมักน้ำปลานะคะการหมักซีอิ๊วหมักเหล้านะคะการทำสาโทค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีชีวภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะเครื่องดื่มอีกอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่ากระแช่ค่ะล้วนเป็นเทคโนโลยีชีวภาพแบบดั้งเดิมแทบทั้งสิ้นนะคะคุณผู้ชม สำหรับเทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรนะคะเรามามองให้เห็นภาพกันแบบชัดๆเลยดีกว่านะคะขออนุญาตยกตัวอย่างหลายขั้นตอนหลายรูปแบบกันสักนิดนึงค่ะอย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาพันธุ์พืชนะคะคุณผู้ชมการพัฒนาพันธุ์พืชที่นำเอาเทคโนโลยีด้านชีวภาพเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะก็จะทำให้พืชผลทางด้านการเกษตรค่ะจะมีประสิทธิภาพในการต้านทานโรคมากยิ่งขึ้นนะคะโรคที่เกี่ยวกับพืชผลทางด้านการเกษตรนะคะก็จะ ลดน้อยลงนะคะจนกระทั่งไม่มีเลยรวมไปถึงนะคะพืชเหล่านั้นนะคะก็จะมีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมค่ะหมายความว่าอย่างไรมีความทนทานต่ออากาศในบ้านเราที่อาจจะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะอากาศแห้งแล้งอากาศเย็นหรือแม้แต่ในช่วงที่เกิดอุทกภัยนะคะก็สามารถมีความทนทานนะคะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะการพัฒนาผลไม้ค่ะให้สุกงอมเต็มที่ทั้งนี้นะคะประโยชน์ที่ได้รับค่ะก็จะลดความเสียหายในการขนส่งนะคะโดยเฉพาะการขนส่งที่จะต้องมีการขนส่งผลไม้เหล่านี้นะคะไปยังต่างประเทศนั่นเองค่ะ สามารถนะคะเพิ่มผลผลิตได้นะคะในพื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีพื้นที่อยู่ประมาณหนึ่งไร่นะคะแต่ผลผลิตที่ได้นั้นจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการขยายพื้นที่เพิ่มนั่นเองค่ะ รวมไปถึงนะคะเรื่องของการเพาะเนื้อเยื่อค่ะการขยายพันธุ์นะคะก็จะมีความรวดเร็วนะคะแล้วก็จะสามารถเพาะเนื้อเยื่อนะคะได้ในจำนวนที่มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะอย่างเช่น การเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อของพันธุ์กล้วยไม้นะคะกล้วยไม้นั้นก็จะออกดอกออกผลสวยงามนะคะรวมไปถึงนะคะดอกไม้ต่างๆค่ะถ้าเกิดว่ามีการตัดออกไปนะคะนำมาปักแจกันจะมีอายุที่ยืนยาวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะมาดูทางด้านของเอ่อสัตว์กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์นะคะไปดูกันที่โคนมกันดีกว่าค่ะสำหรับเทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของสัตว์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรทางด้านของโคนมเนี่ยนะคะมีการขยายพันธุ์โคนมนะคะโดยการปฏิสนธิในหลอดแก้วนะคะแล้วก็มีการย้ายฝากตัวอ่อนนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีการพัฒนาชุดวิจัยโรคกุ้งนะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการระบาดของโรคกุ้งค่ะซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเองนะคะเทคโนโลยีที่นำเข้ามาตรงนี้นะคะถือว่าได้ผลดีเป็นอย่างมากค่ะเพราะว่ามีการระบาดอย่างหนักนะคะในกุ้งนะคะที่เกิดขึ้นส่งผลให้การส่งออกนั้นก็ได้รับผลกระทบได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรื่องของการนำจุลินทรีย์นะคะคุณผู้ชมมาใช้ในภาคการเกษตรค่ะมาเปลี่ยนวัตถุดิบนะคะทางด้านของการเกษตรที่จะมีราคานะคะถูกขึ้นนะคะในเรื่องของราคาแล้วก็รวมไปถึงนะคะสามารถที่จะนำมาเป็นพลังงานทดแทนได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เทคโนโลยีชีวภาพนะคะทางด้านของ ดี เอ็น เอ ค่ะมีการตรวจพันธุ์พืชแล้วก็พันธุ์สัตว์ทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็นอกจากนี้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของจุลินทรีย์ค่ะคุณผู้ชมมีการนำเอาจุลินทรีย์นะคะมาร่วมผลิตปุ๋ยชีวภาพค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการใช้สารเคมีนะคะใช้ปุ๋ยที่เป็นเคมีค่ะซึ่งผลผลิตที่ได้นะคะแน่นอนว่าก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มสูงขึ้นเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะยังต้านทานโรคได้ดีอีกด้วยนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีการนะคะใช้จุลินทรีย์ค่ะในการกำจัดแมลงศัตรูพืชนะคะอย่างเช่นการใช้แบคทีเรียนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่นำเข้ามาได้ผลดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ สำหรับเรื่องราวของภาคการเกษตรนะคะคุณผู้ชมเทคโนโลยีชีวภาพการเกษตรที่ได้นำเอาความรู้เรื่องนี้เข้ามาใช้เนี่ยนะคะสิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยค่ะนั่นก็คือผลผลิตที่ได้ออกมานะคะจะมีสภาพที่คงทนนะคะต่อสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องของดินฟ้าอากาศที่แปรปรวนนะคะต้านทานโรคต้านทานแมลงที่เป็นศัตรูร้ายนะคะของผลผลิตของเราค่ะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงนะคะซึ่งขั้นตอนการศึกษาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำมาอ้างอิงได้ตามมาตรฐานสากลอีกด้วยค่ะรวมไปถึงเรื่องของระบบการดูแลนะคะที่มีความสะดวกสบายแล้วก็ดูแลกันอย่างใกล้ชิดอีกด้วยมีความปลอดภัยทั้งคนทั้งสัตว์รวมไปถึงสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพรวมกันไปคร่าวๆแล้วนะคะของเรื่องราวเทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะเกี่ยวข้องกับสินค้าเกษตรหรือว่าภาคเกษตรที่เป็นมีขนาดเล็กเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องมีการนำเอานาโนเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยนาโนเทคโนโลยีคืออะไรนะคะคุณผู้ชมนาโนเทคโนโลยีก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กค่ะประมาณสิบถึงเก้าเท่าด้วยกันนะคะซึ่งประเทศไทยของเราเองเนี่ยนะคะก็มีข้อมูลมาค่ะว่าเราเองก็ควรที่จะเร่งการพัฒนานะคะทางด้านของเทคโนโลยีอุตสาหกรรมอาหารนะคะเพราะว่าไทยของเราค่ะมีศักยภาพเป็นอย่างมากเลยนะคะรวมไปถึงมีความหลากหลายทั้งนี้นะคะประเทศไทยของเราอย่างที่เราทราบกันเราก็มีการผลักดันกันมานะคะตั้งแต่ช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมานี่เองค่ะเกี่ยวกับนโยบายที่จะผลักดันให้ประเทศไทยของเรานะคะเป็นครัวไทยสู่ครัวโลกนั่นเองนะคะซึ่งเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่เราควรจะต้องเร่งที่จะพัฒนากันนะคะ สำหรับนาโนเทคโนโลยีค่ะคุณผู้ชมที่ใช้ในภาคการเกษตรนะคะขอยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของข้าวการเพาะเลี้ยงกุ้งแม้แต่ทางด้านของยางพารานะคะรวมทั้งด้านปศุสัตว์อีกด้วยนะคะไปดูกันที่ข้าวกันก่อนค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องของข้าวเนี่ยนะคะก็มีการปรับปรุงพันธุ์ข้าวให้ดีขึ้นได้ตรงกับความต้องการค่ะเวลาที่เราจะหุงต้มข้าวเนี่ยนะคะข้าวก็จะ มีความสดมีความใหม่มีกลิ่นหอมนะคะรวมไปถึงสภาพของข้าวเนี่ยนะคะก็จะเหมาะอย่างยิ่งกับสภาพดินฟ้าอากาศของในบ้านเราอย่างที่ได้เรียนไปนะคะคือจะ ทนต่อน้ำท่วมนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ภาคการเพาะเลี้ยงกุ้งแล้วก็การประมงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมสำหรับกุ้งนี้นะคะก็ถือว่ากุ้งแช่แข็งค่ะมีการส่งออกในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะส่งออกถือว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวค่ะมูลค่าการส่งออกนั้นนะคะไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าปัญหาที่ประสบก็คือการแพร่ระบาดของเอ่อเชื้อไวรัสเนี่ยนะคะก็ทำให้จำนวนการผลิตกุ้งลดลงไปด้วยนะคะ สำหรับเทคโนโลยีชีวภาพที่เข้ามาใช้นะคะในแวดวงอุตสาหกรรมการประมงการเพาะเลี้ยงกุ้งการผลิตกุ้งเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีการค้นพบค่ะว่ามีการสร้างฟองอากาศนะคะนาโนเทคโนโลยีที่มีสภาพคงตัวสูงค่ะสามารถแตกตัวได้ยากนะคะซึ่งคุณสมบัตินี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เก็บกับโอโซนนะคะที่เป็นแหล่งของออกซิเจนไว้ได้นานนะคะจึงนำมาประยุกต์ใช้ในแวดวงการประมงต่อไปค่ะไปดูกันที่เรื่องของยางพารากันบ้างนะคะยางพารานี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคเกษตรกรรมค่ะที่มีความต้องการสูงนะคะแล้วก็ในประเทศไทยของเราก็มีการส่งออกกันเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าวงการอุตสาหกรรมด้านยางค่ะหันไปให้ความสนใจกับยางเทียมเพิ่มมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าหลายๆประเทศนะคะที่มีกำลังการผลิตยางพาราเป็นยางพาราดิบส่งออกนะคะก็จะได้รับผลกระทบกันไปอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับการเพิ่มมูลค่าค่ะคุณผู้ชมที่นำเอารูปแบบของนาโนเทคโนโลยีชีวภาพทางด้านการเกษตรมาใช้ในวงการของยางยางพาราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมมีการสร้างถุงมือยางนะคะที่สามารถป้องกันเชื้อโรคนะคะได้โดยการที่มีการบรรจุนะคะนาโนแคปซูลนะคะลงไปนะคะเป็นนาโนแคปซูลฆ่าเชื้อลงไปในถุงมือยางด้วยค่ะ ไปดูกันที่การเพาะปลูกนะคะพืชเศรษฐกิจสำคัญสำคัญในบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะเรื่องของการเพาะปลูกค่ะคุณผู้ชมปัญหาดินเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากนะคะสำหรับในประเทศไทยของเราค่ะพบว่ามีปัญหาดินเค็มนะคะมากถึงสิบเจ็ดล้านไร่เลยทีเดียวนะคะสิบเจ็ดจังหวัดที่พบแล้วก็พบว่าจะมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นในอีกหลายๆพื้นที่อีกหลายๆจังหวัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวิธีการที่นำเอามาปรับปรุงแก้ปัญหาดินเค็มเนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็คือว่าจะมีการนำเอาสารละลายคาร์โบเนียมนะคะซึ่งเป็นสารสังเคราะห์ค่ะโดยวิธีการนาโนเทคโนโลยีเนี่ยแหละนะคะเข้าไปฉีดพ่นตรงบริเวณดินค่ะส่งผลให้ดินนั้น มีสภาพร่วนขึ้นนะคะแล้วก็ค่า พี เอช ค่ะที่ได้ก็จะเป็นค่าที่เหมาะสมกับการเพาะปลูกนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ไปดูทางด้านของปศุสัตว์กันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมมีการนำเอาเทคโนโลยีนาโนชีวภาพเข้ามามีส่วนช่วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับภาคปศุสัตว์นะคะคุณผู้ชมมีการติดนาโนไบโอเซนเซอร์ค่ะโดยนาโนไบโอเซนเซอร์นี่นะคะถือว่าเป็นอุปกรณ์นะคะเป็นเครื่องที่ตรวจจับนะคะเชื้อแบคทีเรียนะคะซึ่งเป็นที่มาของโรคในนมนะคะโดยเครื่องตรวจจับไบโอนาโนไบโอเซนเซอร์นี้นะคะคุณผู้ชมก็จะนำไปติดไว้นะคะที่บริเวณเครื่องรีดนมค่ะผลที่ได้นะคะก็จะได้น้ำนมดิบนะคะที่มาจากแม่โคพันธุ์ดีที่มีคุณภาพแล้วก็มีความสะอาดปลอดจากเชื้อโรคด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งถ้าถามว่าประเทศไทยของเรานะคะจะได้อะไรจากนาโนเทคโนโลยีชีวภาพนะคะหรือแม้แต่เทคโนโลยีชีวภาพที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตรแน่นอนค่ะว่าประเทศไทยของเรานะคะมีความหลากหลายทางด้านของทรัพยากรธรรมชาติทางด้านของการเกษตรนะคะเราก็มีวัตถุดิบที่หลากหลายด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราจะได้นะคะในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์นะคะที่มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเพิ่มผลผลิตเพิ่มมูลค่านะคะรวมไปถึงในเรื่องของการแข่งขันกับต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมเราก็จะมีศักยภาพในการแข่งขันกับต่างประเทศนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะชีวภาพที่เราได้นำมาใช้กับทางด้านของการเกษตรค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยนะคะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแวดวงของการเกษตรนะคะจะมีความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีนะคะรวมไปถึงวิทยาศาสตร์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะต้องกลับมาติดตามกันนะคะซึ่งคุณผู้ชมค่ะก็สามารถพบกันได้เป็นประจำนะคะในช่วง Most Insight วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะครั้งหน้ากลับมาพบกันสวัสดีค่ะ